สวัสดีครับ พบกับช่องเกษตรออนทัวร์ Channel สำหรับในคลิปนี้จะพา พ่อแม่พี่น้องไปชม พิธีแห่ขบวนปราสาทผึ้งของจังหวัดสกลนคร ซึ่งจัดในทุกปีของ ช่วงเทศกาลออกพรรษา นะครับ โดย พิธีแห่ปราสาทผึ้ง ของชาวจังหวัดสกลนครนอกจากจะมีการนำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของคู่บ้านคู่เมืองไม่ว่าจะเป็น หลวงพ่อองค์แสน สัญลักษณ์ของ พระธาตุเชิงชุม นะครับและก็ สิ่งต่างๆตลอดทั้งวิถีชีวิตของชาว สกลนครใน อำเภอต่างๆที่มาร่วมแสดง ในขบวนพิธีแห่ปราสาท ผึ้งนอกจาก ปราสาทที่มีการ แกะสลักและก็ตกแต่งอย่างสวยงามแล้ว ซึ่งการถ่ายทำ ก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นการถ่ายทำด้วย มือถือแล้วก็ วันที่ ขบวนแห่ครับก็ ไฟดับเป็นบางช่วงบางจังหวะก็ทำให้ ภาพออกมาไม่ค่อยจะ แสงสว่างอาจจะไม่เพียงพอ ก็ขอเชิญทุกท่านได้รับชมและติดตาม ขบวนแห่ปราสาทผึ้งของจังหวัดสกลนคร ได้ณ บัดนี้
กว่าละเป็นเมืองบ้าน ชาติพันธุ์เฮาเกิดก่อ บัดนี้ตุ้มห่อแล้ว เฮอฮักกันมั่นแก่นได้ พี่น้องเอ๋ย
โฮมเผ่าไทเฮาฮักแพงเบิ่งแยงสกลนคร ถิ่นธรรมบ้านเกิดเมืองนอนมีสุขสะออนพี่น้องบ้านเฮาชาติ พันบ้านเกิดเมืองนอนสุดแสนอ่อนซอนสกลนครบ้านเฮา สกลนครก่อนเก่าชื่อเดิมเขาเมืองน้องหานหลวงโดยมีคุณของโบราณตั้งหลักปักฐานก่อนการลาลวง น้ำเมืองตามสมัยตามพวงจากน้องหานหลวงเป็นสีเชียงใหม่น้องหานเป็นสีเชียงใหม่ น้องหาน ธานี
ต่อมาเมื่อสยามประเทศตุ้มโฮมขอบเขตเป็นมณฑลอีสานสีเชียงใหม่หนองหานเมืองเก่าเปลี่ยนนามกล่าวเอาเป็นสกลทวาปี เราสะกดกล่าวตั้งชื่อเมืองนี้เจ้าเมืองพระยาประเทศธานีจากสกลทวาปี เป็นถิ่นธรรมสกลนคร
โฮมเผ่าไทยเฮาฮักแพงเบิ่งแยงสกลนคร ถิ่นธรรมบ้านเกิดเมืองนอนมีสุขสะออนพี่น้องบ้านเฮาชาติพันธุ์บ้านเกิดเมืองนอนสุดแสนอ่อนซอนสกลนครบ้านเฮา
รอออันเนี้ยโทรไอ้กกไอ้ตะเนิมเด้ออันเนี้ยโทรตะวึงกับเปอเด้อ
ไทยย้อเมืองสกลก็มาละเบิดพี่น้อง
บุญปานนี้ผู้ไทยเฮาก็มาได้
พี่น้องไทยโยยสุคนสบายดีฮะ
เมืองสกลผู้คนรวมเผ่าทุกชาติพันธุ์เฮารากเหง้าเดียวกัน น้ำต่อกุ้งตำนานเล่าขานก็เกิดลูกหลานฟันเกลียวสัมพันธ์ หกชนเผ่าหมู่เฮาฮักมันสองชาติพันธุ์ไทยเฮาฮักแพงสองชาติพันธุ์ไทยเฮาฮักแพง
เผาโซรอทั้งบางไม้ไผ่ยอพี่ขาวเหลืองไข่เว้ามาลายละเบอผู้ไทยพากันเว้าพี่เลอไทยโยยกองเล่งเดอไทยลาววิธีตื่นตา ฮีดสิบสองของสิบสี่ยิ่งใหญ่กะเลิงสักลายดอกไม้ไว้แก้มต่อที่ตาพี่น้องไทยจีนเวียดนามขยันการค้าตรุษจีนตื่นตาตรุษเวียดนามตื่นใจ
โฮมเผ่าไทยเฮาฮักแพงเบิ่งแยงสกลนครถิ่นธรรมบ้านเกิดเมืองนอนมีสุขสะออนพี่น้องบ้านเฮาชาติพันธุ์บ้านเกิดเมืองนอนสุดแสนอ่อนซอนสกลนครบ้
ให้ลาวมาแล้วอยู่ดีมีแห้งเด้อ
แม่นผู้ใดอยู่สิเดยกะเลิงไทเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย
Xin chào, chào mừng đến với Sakon Nakhon với sự ấm áp.
欢迎大家到สกลนคร城。
เผาโซระอทางบางไม้ไผ่ย่อผิวขาวเหลืองไข่เว้ามวนหลายละเบอ
ผู้ไทยพากันเว้าพี่เลอไทยโยยกองเล่งเด้อไทยลาววิธีตื่นตา
ที่สิบสองของสิบสี่ยิ่งใหญ่ก็เลิงสักลายนกน้อยงอยแก้มตอดที่ตา พี่น้องไทยจีนเวียดนามขยันการค้าตรุษจีนตื่นตาตรุษเวียดนามตื่นใจ
โฮมเผ่าไทยเฮาฮักแพงเบิ่งแยงสกลนครถิ่นธรรมบ้านเกิดเมืองนอนมีสุขสะออนพี่น้องบ้านเฮาชาติพันธุ์บ้านเกิดเมืองนอนสุดแสนอ่อนสอนสกลนครบ้านเฮา
ไทยสกลโฮมเผ่า เฮาฮักชาติกษัตริย์ตา ศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณีเดิมเขา เป็นฮากเหง้าเฮอลุหลาน สานแนวสืบหน่อ มูลมั่งมรดก มีเฮอทราบเสริมศูนย์สั่นแล้ว กว่าละเป็นเมืองบ้านชาติพันธุ์เฮาเกิดก่อ บัดนี้ตุ้มห่อแล้ว เฮอฮักกันมั่นแก่นได้ พี่น้องเอ๋ย
คือโหดอะ คือโหดแท้คู่คุ้มอะ
โฮมเผ่าไทยเฮาฮักแพงเบิ่งแยงสกลนครถิ่นธรรมบ้านเกิดเมืองนอนมีสุขสะอ
พี่น้องบ้านเฮาชาติพันธุ์บ้านเกิดเมืองนอนสุดแสนอ่อนซอนสกลนครบ้านเฮา สกลนครก่อนเก่าชื่อเดิมเขาเมืองหนองหานหลวงโดยมีคุณคอมโบราณตั้งหลักปักฐานก่อนการลาลวงน้ำเมืองตามสมัยตามพวงจากหนองหานหลวงเป็นสีเชียงใหม่หนองหานเป็นสีเชียงใหม่หนองหาน ธานี
ต่อมาเมื่อสยามประเทศ ตุ้มโฮมขอบเขตเป็นมณฑลอีสานสีเชียงใหม่หนองหานเมืองเก่าเปลี่ยนนามกล่าวเอาเป็นสกลทวาปี เพราะสะกดกล่าวตั้งชื่อเมืองนี้ เจ้าเมืองพระยาประเทศธานีจากสกลทวาปี เป็นถิ่นธรรมสกลนคร
โฮมเผ่าไทยเฮาฮักแพงเบิ่งแยงสกลนคร ถิ่นธรรมบ้านเกิดเมืองนอนมีสุขสะออนพี่น้องบ้านเฮาชาติพันธุ์บ้านเกิดเมืองนอนสุดแสนอ่อนซอนสกลนครบ้านเฮา
รออ๋ออันเนี้ยโทรไอ้กกไอ้ตะเนิมเด้ออันเนี้ยโทรตะวึงกับเปอเด้อ
ไทยย้อเมืองสกลก็มาละเบิดพี่น้อง
บุญปางนี้ผู้ไทยเฮาก็มาได้
พี่น้องไทยโยยสุคนสบายดีฮะ
เมืองสกลผู้คนรวมเผ่าทุกชาติพันธุ์เฮารักเอาเดียวกัน น้ำต่อกุ้งตำนานเล่าขานก็เกิดลูกหลานฟันเกลียวสัมพันธ์ หกชนเผ่าหมู่เฮาฮักมันสองชาติพันธุ์ไทยเฮาฮักแพงสองชาติพันธุ์ไทยเฮาฮักแพง
เผาโซรอทั้งบางไม้ไผ่ยอพี่ขาวเหลืองไข่เว้ามาลายละเบอผู้ไทยพากันเว้าพี่เลอไทยโยยกองเล่งเดอไทยลาววิธีตื่นตา ฮีสิบสองกองสิบสี่ยิ่งใหญ่กะเลิงสักลายนกน้อยหน่วยแก้มต่อที่ตาพี่น้องไทยจีนเวียดนามขยันการค้าตรุษจีนตื่นตาตรุษเวียดนามตื่นใจ
โฮมเผ่าไทยเฮาฮักแพงเบิ่งแยงสกลนครถิ่นธรรมบ้านเกิดเมืองนอนมีสุขสะออนพี่น้องบ้านเฮาชาติพันธุ์บ้านเกิดเมืองน สุดแสนอ่อนซอนสกลนครบ้านเฮา
ให้ลาวมาแล้ว อยู่ดีมีแห้งเด้อ
แม่นผู้ใดอยู่สิเดยกะเลิงไทเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย
Xin chào, chào mừng đến với Sakon Nakhon với sự ấm áp.
欢迎大家到สกลนคร省。
เผาโซระอทางบางไม้ไผ่ย่อผิวขาวเหลืองไข่เว้ามวนหลายละเบอ
ผู้ไทยพากันเว้าพี่เลอไทยโยยกองเล่งเด้อไทยลาววิธีตื่นตา
ที่สิบสองของสิบสี่ยิ่งใหญ่ก็เลิงสักลายนกน้อยงอยแก้มต่อขี้ตา พี่น้องไทยจีนเวียดนามขยันการค้าตรุษจีนตื่นตาตรุษเวียดนามตื่นใจ
โฮมเผ่าไทยเฮาฮักแพงเบิ่งแยงสกลนคร ทำบ้านเกิดเมืองนอนมีสุขสะออนพี่น้องบ้านเฮาชาติพันธุ์บ้านเกิดเมืองนอนสุขแสนอ่อนสอนสกลนครบ้านเฮา
ไทยสกลโฮมเผ่า เฮาฮักษากษัตริย์ตา ศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณีเดิมเขา เป็นฮากเงาเฮอลุหลาน สาแนว สืบนอ มูลมั่งมรดก มีเฮอทราบเสิบศูนย์สั่นแล้ว กว่าละเป็นเมืองบ้านชาติพันธุ์เฮาเกิดก่อ บัดนี้ตุ้มห่อแล้ว เฮอฮักกันมั่นแก่นได้ พี่น้องเอ๋ย
โฮมเผ่าไทยเฮาฮักแพงเบิ่งแยงสกลนคร
บ้านเกิดเมืองนอนมีสุขสะออนพี่น้องบ้านเฮาชาติพันธุ์บ้านเกิดเมืองนอนสุดแสนอ่อนซอนสกลนครบ้านเฮา สกลนครก่อนเก่าชื่อเดิมเขาเมืองหนองหานหลวงโดยมีคุณคอมโบราณตั้งหลักปักฐานก่อนการลาลวงน้ำเมืองตามสมัยตามพวงจากหนองหานหลวงเป็นสีเชียงใหม่หนองหานเป็นสีเชียงใหม่หนองหาน ธานี
ต่อมาเมื่อสยามประเทศ ตุ้มโฮมขอบเขตเป็นมณฑลอีสานสีเชียงใหม่หนองหานเมืองเก่าเปลี่ยนนามกล่าวเอาเป็นสกลทวาปี เราสามโปรดเกล้าตั้งชื่อเมืองนี้ เจ้าเมืองพระยาประเทศธานีจากสกลทวาปี เป็นถิ่นธรรมสกลนคร
โฮมเผ่าไทยเฮาฮักแพงเบิ่งแยงสกลนครถิ่นธรรมบ้านเกิดเมืองนอนมีสุขสะออนพี่น้องบ้านเฮาชาติพันธุ์บ้านเกิดเมืองนอนสุดแสนอ่อนซอนสกลนครบ้านเฮา
รออ๋ออันเนี้ยโทรไอ้กกไอ้ตะเนิมเด้ออันเนี้ยโทรตะวึงกับเปอเด้อ
ไทยย้อเมืองสกลก็มาละเบ้อพี่น้อง
บุญปังนี้ผู้ไทยเฮาก็มาได้
พี่น้องไทยโยยสุคนสบายดีฮอ
เมืองสกลผู้คนรวมเผ่าทุกชาติพันธุ์เฮารักเงาเดียวกัน น้ำต่อกุ้งตำนานเล่าขานก็เกิดลูกหลานฟันเกลียวสัมพันธ์ หกชนเผ่าหมู่เฮาฮักมันสองชาติพันธุ์ไทยเฮาฮักแพงสองชาติพันธุ์ไทยเฮาฮักแพง
เผาโซรอทั้งบางไม้ไผ่ยอพี่ขาวเหลืองไข่เว้าหัวลายละเบอผู้ไทยพากันเว้าพี่เลอไทยโยยกองเล่งเดอไทยลาววิธีตื่นตา ยี่สิบสองของสิบสี่ยิ่งใหญ่ก็เลิงสักลายดอกน้อยหน่วยแก้มต่อที่ตาพี่น้องไทยจีนเวียดนามขยันการค้าตรุษจีนตื่นตาตรุษเวียดนามตื่นใจ
โฮมเผ่าไทยเฮาฮักแพงเบิ่งแยงสกลนครถิ่นธรรมบ้านเกิดเมืองนอนมีสุขสะออนพี่น้องบ้ เฮา ชาติพันธุ์บ้านเกิดเมืองนอน สุดแสนอ่อนซอนสกลนครบ้านเฮา
ให้ลาวมาแล้ว อยู่ดีมีแห้งเด้อ
แม่นผู้ใดอยู่สิเดยกะเลิงไทเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย
Xin chào, chào mừng đến với Sakon Nakhon với sự ấm áp.
欢迎大家到สกลนคร城。
เผาโซระอทางบางไม้ไผ่ยอผิวขาวเหลืองไทยเว้ามวนหลายละเบอ
ผู้ไทยพากันเว้าพี่เลอไทยโยยกองเล่งเด้อไทยลาววิธีตื่นตา
ที่สิบสองของสิบสี่ยิ่งใหญ่ก็เลิงสักลายนกน้อยลอยแก้มตอดที่ตา พี่น้องไทยจีนเวียดนามขยันการค้าตรุษจีนตื่นตาตรุษเวียดนามตื่นใจ
โฮมเผ่าไทยเฮาฮักแพงเบิ่งแยงสกลนครถิ่นธรรมบ้านเกิดเมืองนอนมีสุขสะออนพี่น้องบ้านเฮาชาติพันธุ์บ้านเกิดเมืองนอนสุดแสนอ่อนสอนสกลนครบ้านเฮา
เชิญทุกคนนั้นมา ออกพรรษาที่เมืองสกลแห่ปราสาทผึ้งสุดซึ้งงดงามน่ายน ที่เมืองสกลบรรพชนสร้างไว้นานมา ที่เมืองสกลบรรพชนสร้างไว้นานมา กราบไหว้บูชาพระธาตุจงชมคู่เมือง แสงเยือนหุ่งเรืองเป็นเมืองแห่งคุณธรรม ถึงเดือนสิบเอ็ดวันดีเมื่อสิบห้าค่ำ เราพากันทำปราสาทพึ่งน้องบูชา เราพากันทำปราสาทพึ่งน้องบูชา สืบประเพณีชาวลาวก็เริ่มผู้ไทย สืบประเพณีชาวลาวก็เริ่มผู้ไทย งามงามแท้สกลนครเป็นตาอ่อนซ้อนคนฟ้อนแห่กันเป็นแถว หลวงพ่อองค์แสนศักดิ์สิทธิ์ฤทธาเพลิดแพรวกราบสักการะแล้วจิตใจสว่างเป็นธรรมกราบสักการะแล้วจิตใจสว่างเป็นธรรม เอาบุญนุนนำอากาศเอาบุญนุนนำพระกามาลองมาเล่าเอากี่เพิงลอมาสร้างลูกกอองปราสาทรวม มาเด้อเชิญเด้อพี่น้องสำรวมแล้วยืนถวายมาเอาบุญใหญ่แอบปราสาทสวยสุดซึ้งให้มาเป็นกองสกลนครอ่อนซ้อนเด็กสกลนคร อ่อนซ้อน เด็ก สายสัมพันธ์ชนเผ่าครองธรรม สกลลานลำงดงามบุญประเพณีชาวไทยกระโศกไทยย้อยไทยยอก็ดี สืบประเพณีชาวลาวก็เริ่มผู้ไทย สืบประเพณีชาวลาวก็เริ่มผู้ไทย งามงามแท้สกลนครเป็นตาอ่อนซ้อนคนฟ้อนแห่กันเป็นแถว หลวงพ่อองค์แสนศักดิ์สิทธิ์ฤทธาเพลิดแพรวกราบสักการะ
ทั้งหมดเป็นขบวนแห่ในช่วง แรกๆของ งานแห่ปราสาทผึ้งของจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งยังมี ขบวนแห่ของอำเภอต่างๆ และก็ความสวยงามของปราสาทผึ้งที่ จะ มีให้ท่านได้ติดตามชมใน อี พี ที่สองหรือ อี พี ต่อไป ก่อนจะ จบจากคลิป นี้ก็ ฝากท่านได้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องเกษตรออนทัวร์ Channel ที่จะได้นำภาพสวยงามของงานปราสาทผึ้งของจังหวัดสกลนคร มาให้ พ่อแม่พี่น้อง แฟนคลับได้ติดตามรับชมรับฟังกันใน อี พี ต่อไปสำหรับในคลิปนี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอสวัสดีครับ